เก่า รสชาติหายไป จะกลับคืนสู่คนไทย ภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่ลืม รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย ภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่เคยลืม เป็นภูมิปัญญาคนไทย ที่คนรุ่นใหม่ ยังบ่คอยฮู้ ต้องลองเปิดใจสัมผัส แล้วมาซอยกันอนุรักษ์ ให้มันคงอยู่
รสชาติที่มันหายไป ให้เฝ้ากลับมาไวไว ให้โลกต้องฮับฮู
รสชาติที่หายไป
้
ผมอยู่ที่นี่อยู่
สู่คนไทย
ปาร์ค เล่นแล้ว
ภูมิปัญญาคนไทย
ที่พาราไดปาร์ค
อยู่ในใจไม่ลืม รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย ภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่ลืม
เป็นภูมิปัญญาคนไทย จะอยู่ในใจไม่
ไม่ลืม
ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับทั้งสองท่านด้วยค่ะรวมไปถึงน้องๆนะคะที่โอ้มาเต้นไร่รำกันอย่างสวยงามค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ น้องอาบูมแช็คมิราเคิลมิวสิกค่ะ และคุณแซ็ค ชุมแพนะคะสำหรับโชว์ที่สุดพิเศษ ก็เรียกว่าเป็นการ featuring นะคะ ที่ครบรสกลมกล่อมเหมือนกับอาหารไทยของเรานี่แหละค่ะ
และต่อไปนะคะขอเชิญรับชมวีดิทัศน์การประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคล กลุ่มบุคคลและองค์กรค่ะ ที่ทำคุณประโยชน์ด้านการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาไทย ทางวัฒนธรรมประจำปี พศ 2568 ค่ะทุกท่าน